ท่านผู้ชมครับการใช้นวัตกรรมเพื่อเพิ่มผลผลิตแทนปุ๋ยยาเคมี นะครับ เป็นแนวทางหนึ่งที่เกษตรกรยุคใหม่ให้ความสำคัญ เป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าช่วยลดต้นทุนครับท่านผู้ชม และมีความปลอดภัย นะทำให้ดินดีมีชีวิตปลอดภัยต่อคนและ ผู้บริโภคสิ่งแวดล้อมต่างๆเป็นหนทางที่ ทุกฝ่ายพยายามหาทาง ทำเกษตรแบบ ใหม่ ไม่ใช้ปุ๋ยยาเคมีนะครับ งาน ทดลอง นะครับการปลูกทุเรียนของดร.กร Sukkasem เข้ามาสู่ ใกล้ความสำเร็จนะครับ จึงนำ ความรู้ต่างๆลงในสื่อให้ท่านได้ชมนะครับ ว่าการปลูกทุเรียนเล็ก มีวิธีการอย่างไร ให้ประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับ นวัตกรรมชีวภาพ Bio Innovation นะครับ ก็มีโปรตีนอะมิโน กรดอะมิโนหลาย รูปแบบ แต่ รูปแบบที่ ท่านเห็นอยู่นี้คือ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มีกรดอะมิโน สิบเก้า ชนิด มีแอสปาร์ติก ส่วนใหญ่ รวมๆกันแล้ว หกพัน มิลลิกรัมนะครับ และมีสารสำคัญคล้ายจิบเบอเรลลิน อยู่เป็นจำนวนมาก มีงานวิจัยรับรอง โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ครับ เนื่องจาก สารโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง จะช่วยเร่งการดูดซึมของราก ฟื้นฟูนะครับ จากความร้อน เกี่ยวกับหนาวจัดร้อนจัดน้ำท่วม อันนี้ก็ทุน้ำท่วมนะครับ ช่วยกระตุ้นการแตกใบแตกดอก การสร้างผล จะแตกต่างจากปุ๋ยเคมีทั่วไป เพราะว่า จะกระตุ้นให้เกิด ตาดอกด้วยทำให้ ดอกดกผลดก ช่วยผสมเกสรด้วยนะครับท่านผู้ชมใช้แทนหรือลดการพึ่งพาปุ๋ยเคมีได้นะครับ สามสิบถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ สภาพดินนะครับ ดินดีก็จะ ทดแทนได้เยอะ แนวทางนะครับ แนวทางการ ใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ก็คือ การใช้หยอดโคน ห้าซีซี ต่อหนึ่งต้น ไม่ว่าต้นใหญ่ต้นเล็กนะครับท่านผู้ชม เรา ใช้โดสเดียวกันเลย และฉีดพ่น สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ข้อที่สองก็คือ จุลินทรีย์ ที่มีประโยชน์นะครับ เป็นจุลินทรีย์ในดิน ที่ช่วยตรึงไนโตรเจนนะครับ และช่วยละลาย ฟอสฟอรัส โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ช่วยนะครับ ช่วยให้ จุลินทรีย์เหล่านั้นทำงานได้อย่างเต็มที่ ดินดีมีชีวิตนะครับ และก็ยับยั้งเชื้อโรคในดิน ลดการใช้เคมี ลดการใช้สารป้องกันโรคและแมลง นี่นะครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ท่านใดที่ มี แนวทาง ใช้วิธีการโปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ ก็จะทำให้พืชของเรา ไม่มีโรคมารบกวน นวัตกรรมนะครับ ข้อที่สาม นวัตกรรมการจัดการดินนะครับ ในการใช้ปุ๋ยหมัก ในการใช้ ชีวภัณฑ์ ในการใช้สารคลุมดิน ทำให้ดินร่วนซุยพืชแข็งแรงโดยธรรมชาติ ก็ ไม่ต้องใช้มาก หรือไม่ต้องใช้เลยก็ได้ ถ้าใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หยอดโคนนะครับ ข้อที่สี่ นวัตกรรมจัดการศัตรูพืช นะครับ เช่น สาร ต่างๆนะครับ ไม่ว่าสมุนไพร ไม่ว่าเคมี ไม่ว่าสาร เชื้อราไตรโคเดอร์มา บี ที บี เอส อะไรต่างๆนะครับ ก็ไม่ต้องใช้นะครับ ใช้โปรตีนอะมิโน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เพียงตัวเดียวนะครับ เห็นไหมครับ เกษตรแบบนี้ก็ทำให้ น่าสนใจขึ้นมาแล้วนะครับ ข้อที่ห้านะครับ นวัตกรรม ให้อาหารพืชแบบแม่นยำนะครับ นวัตกรรมเหล่านี้นะครับ เป็นตัวสำคัญนะครับ ทที่ทำให้ ความสำเร็จเกิดขึ้น นะครับ ระหว่างการจัดการปลูกพืชของเรา นะครับ ใช้ให้พอดีพอเหมาะถูกเวลา นะครับ จะใช้ พ่น หรือว่าราดโคนต่างๆ ก็ต้องดูนะครับ จะจัดการอย่างไรก็ ยึดหลัก ธรรมชาติ และความต้องการของพืชเป็นหลัก ใช้ให้ถูกพืชนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ในการทำเกษตรแบบใหม่นะครับ ผลลัพธ์ ที่เกษตรกรเห็นชัดเจนคือลดต้นทุนปุ๋ยยา ดินดีขึ้นทุกปีนะครับ ดินไม่เสื่อมง่าย พืชแข็งแรงต้านทานโรคได้เอง ผลผลิตสม่ำเสมอ คุณภาพสูงตอบโจทย์ตลาดปลอดภัยเกษตรยั่งยืนครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละ ก็ ติดต่อช่องทางนะครับ ซื้อหา อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ขวดละเจ็ดร้อยบาทสองขวดลดให้สองร้อยบาท หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สอง สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โดยตรงเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละก็ จะบริการ ท่านที่เป็นลูกค้า หรือว่า ใช้ประจำนะครับ เราจะ ให้สิทธิพิเศษ มากมายนะครับติดต่อเข้ามานะครับ เอาทั้งเดือนมกราเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่เคยใช้ และใช้ประจำนะครับ ทั้งเดือนมกราเลยนะครับท่านผู้ชมครับติดต่อเข้ามา หนึ่งลังแถมหนึ่งลังไปเลยนะครับใจถึงไปเลยนะครับเพราะว่า ลูกค้าใช้มาบางท่านสิบปีบางท่าน สิบห้าปีสิบแปดปี บางท่านห้าปีนะครับ สองปี ก็ บางท่านหยุดใช้แล้วก็กลับมาอีก นั่นแหละครับ ติดต่อเข้ามานะครับ หนึ่งลังแถมหนึ่งลังไปเลย จัดส่งฟรี เจ็ดพันสองร้อย ได้สองลังนะครับ หนึ่งลังก็ เจ็ดพันสองร้อย ตกขวดละหกร้อยบาท ท่านใช้หยอดใช้พ่น หรือท่านอาจจะใช้ร่วมหรือไม่ใช้เลย สำหรับลูกค้าที่เอาไปใช้กับมะเขือเทศดกมาก นะครับ บางท่านเอาไป ใช้กับแก้วมังกร ราสนิมหาย บางท่านเอาไปใช้กับนาข้าว ข้าวเต่ง มีน้ำหนัก ได้เกวียนขึ้น นะครับต่อหนึ่งไร่ ในข้าวหอมมะลิก็ได้จากสามร้อย ยี่สิบ จากสามร้อยยี่สิบก็ได้ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยนะครับ ประโยชน์มากมายนะครับ อย่ารอช้านะครับท่านผู้ชมครับ ติดต่อเข้ามา ทั้งเดือนมกรานะครับ หนึ่งลังแถมหนึ่งลังไปเลยนะครับ สวัสดีครับ